ว่าจะพากันกลับแล้วเนาะแต่ว่าเห็นจีกล้วยก็เลยว่าเอ้ยอดบ่ได้กินจีกล้วยก่อน
ว้ายมันบ่ได้เทเนาะ
น่าแซ่บแท้ว่า
น่าแซ่บแท้ว่า
อ่ะ กับรีโวส้มเฮาเนาะ
ขายเท่าใด
ไปพี่ลงมาดิ
เออเฮา
ละพัน
พากันมาลิ้น
บ่ไม่อันนี้นะขายเท่าใด <laughs> บ่หยอกบ่หยอก
ไม่นี่ ไม่อันละพัน
อันนี้ขายอันเท่าเดิม
อันละพันลูก
อันละพันว่ะ ซ้ำนี้มันแซ่บหรือบอนี่ปีนี่
แซ่บบ่กล้วยแซ่บบ่
เอาให้ 3,000
เอา3,000ก็ได้3 หน่อย
โดยเอาเงินมาตุ้ย
5,000
เอา5,000ก็ได้นะ
เอา 5,000
5,000ได้จักหน่วย
5,000ก็5หน่วย
คือได้หน่อยแท้
ไม่บักไงเลยลูก
ป้า
แม่นี่ไข่
คือได้น้อยแท้ว่าซั่น
เอาอูนี่
แม่นี่ไข่อนา ที่สุดละ
อูมาเอาไว้อู
ฮะ เขาบ่มีเงินแล้วเขาก็จกตูซื่อๆ
มาเอานี้อย่างวะ เจ้าก็มาเอานี้มือข่อยนี่ เดี๋ยวพันกีบนี่
อ๋อ แม่ตู้เป็นคนเราลุ่มมาเป็นมง
เป็นโมง
มงเหรอจี้ผาเหรอ
อ้าวดีค่ะ
จี้ป้อจี้จี้จี้ลูจี้ลูจี้ผา
ค่ะ
จี้ลูปลาผาจี้ไรเหรอ
อะตำอีลู
โอ้ย
โอ้ยเอามาโลด <laughs> เราอุตส่าห์อยากให้
โอ้ โอ้โอ้เจ้าดันดาวเนอะ เดี๋ยวซิมก้อนกาบอ
แม่เป็นมงแม่เอาของเราลูกเอ้ย
โอ้ ยงก็เจ้าโอ้กี่ยากาจะเจ้า
กาละ
กาเหรอแต่ไม่ตัวยงก็เจ้า เออ ฮักบ่เห็นนาเลย
เอามากินได้แม่
ไอ้กินไอ้ก็หิวกัน
เอาเจ้า สีมึง จีมั่วถงยางเหรอ เออจีมั่วจียอจียอจียอผมเป็นยัง
อันที่ว่าคุณตาบุเกียยังเตาแน่เด็ก
จีจอกกะ อ๋อยอจียออ๋อจียอกะ มั่วถงยางเลยอ่ะ
มาตรงยางตาทีแล้วถ้าแกจะเขาหน้ายาง นี่เอาเฮือไปน้ำพอเราเอามักบอกเขาบอกเอ็นี่ดิ
สร้างโบกฮะ
อ๋อ เอาเจ้าเลยเอาเจ้าเดา ไป
ว้า
ป้าทุกคนที่เขาเอิ้นนะหมู่บ้านดอนสัมพันธ์ที่สุดของความงามป้าไปเมื่อกี้ว่างามยังไม่พูดป้า บักตัวเขาเอิ้นบักอันเนาะ
แม่นแล้ว
ป้าอีสานคนมีเหือนอยู่ครั้งนี้ดิ
เจ้าต้องไปให้มันสุดเจ้าจึงสิฮู้ว่า
ป้าผักกาดงามแท้ป้าเหือหลายบ่หลายทุกคนป้า ป้าเร็ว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  อืม อืม ป้างามขนาดเลย ใส่มองใส่มอง อืม อืม ตอนนี้เพื่อนกำลังเอาเหือออกไปที่ไปตีมอง อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ปะ
นี่เฮามาฮอดบ้านนามอน บ้านที่ตอนนั้นอู้เคยมาขี่เหือท้าลมหนาวแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปเจอนี่ซะ
ต่อเนี่ย จะมาที่ไหน
ตอนนั้นมาถ่ายคลิปนี่แหละมานอนเฮือนหมู่เดี๋ยวขี่ลงไปนี้โอ้โหหมู่สิอยู่เฮือนบ่
มีเงินมูอยู่นี่เองบ่
แม่นขี่ลงไปนี้ ค่อยเคยมานอนเฮือนหลังนี้
นั่งไหน
ในทางหน้านี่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 
หัวมือนี้
yes sir โอ้โหเพชรอยู่เฮือนบ่ นี่อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
จอดบ่
บ่ฮู้ว่าเพชรอยู่เฮือนอ้าวมีไผอยู่เฮือน
ติดต่อว่ะ มีอยู่ไข่ประตูไข่อยู่
นี่ ประตูค่ะอยู่เดี๋ยวกลับมาก่อนตอนอู้เคยมานอนเฮือนหลังนี้เนาะเดี๋ยวไปทางพุ่น <laughs> ไปทางพุ่นมันสิตอนนั้นอู้เคยไปขี่เหือกับเพชร พากันไปขี่เหือหาบตีปลาได้ปลาข้อตัวหนึ่ง เฮือน ไปทางเดยวต่อเนาะวันนี้เนาะอู้เขาจะล้อมหัวหมดเลยเว้ย โอ้ย
ไว้นี่แหละ
อ๋อ เออไปทางนี้ไปทางนี้ แมนบอกว่า น่าจะแมน
ลงน้ำมาเนี่ย
เออ มันมาฮอดพี่เด้น้ำกันเลย ตัวสิลงเทวันนี้
ไหน
อึบอึบอึบนี่ อันนี้เคยตอนเคยพาเขาไอ้อันเนี้ยขี่เหือมาฮอดมองพี่เลยนะ
มองนี่นี่ว่ะ
แมน
มาหาหมูจะอยู่นี่
แมนมีเฮือนหมู่อยู่หันอีก นี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หมู่ผู้นั้นไปเฮ็ดเวียกแล้ว อ๋อบ่งหมู่บ้านนี้อ้อมรอบไปด้วยน้ำเลยทุกคนการคมนาคมแบบนั่นกะแต่ไซแบบเหือลูกเดียวเลยเด้อ เห็นบ่ อันนี้เหือก็น่าจะเป็นแบบ ทุก อู้คิดว่าทุกหลังคาเฮือนต้องมีเหือทุกหลังคล้ายๆกับแบบทุกหลังคาเฮือนต้องมีรถจักรทุกคันประมาณนี้อู้ตัวนอนนี่ก็คักตัว
ได้อยู่
ได้อยู่เด้ ป้า ตัวเสี่ยวเจ้าขึ้นมาอยู่พี่
นั่นว่ะ
ฮะ
เซี่ยวกี้ว่ะ
เสี่ยวเจ้าเลยนะไง ป้า
อ๋อ สมพ่อข่อยเจ้าก็เป็นเซี่ยวข่อยตัว
โบแมน
จะเป็นเอื้อยข่อย
เออ <laughs> นี่อัมโบทุกคนเห็นเครื่องกลางกันบ่มันจะเป็นไม้อันนั้นเป็นบ่อนที่เขาเจ้าดัก กุ้งเอ้ย ดักปลาแก้วนี่อันนี้บ่อนที่เขาเจ้าดักปลาแก้ว นี่ แต่ว่านี่น่าจะบ่ได้ใส่อย่างไรตี้นี่ งามที่สุดเลยหมู่บ้านนี่ เห็นเทื่อใดกันยังแบบประทับใจทุกเทื่อที่ได้มาตอนมากับไอ้อันแน่จะขี่เหืออ้อมพุ่นอ้อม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 มาพี่ไปจอดมาที่แรกมาจอดนี่จอดผิดท่าแล้วก็เลยได้ขึ้นไปจอดอยู่พุ่นตอนนั้น ข้างบ่ต้อย
สุดยอด
นี่ หมู่บ้านแห่งนี้กะอาชีพหลักๆกะ น่าจะเป็นการ
ประมง
ประมงหาปลาและนาให้นาตากาเขาก็ที่อยู่ฟ้าคุณเห็นบอกเขาไปเวลาเขาจะไปให้ไปนาเขาก็ต้องขี่เรือไป
ย้อนว่าเนื้อที่มันมีจำกัด
แมนคล้ายๆคันซิเว้าแล้วหมู่บ้านที่คล้ายๆเป็นหมู่เกาะเนาะอยู่ตามดอน
คิดว่าเป็นหมู่เกาะแล้ว
อืม
การที่การอยู่อาศัยแบบเดิมๆการเบิ่งจากการรูปทรงของอาคารทุกคนมันสิเป็นแบบเฮือนที่ว่ามีเฮือนเป็นสองชั้นแล้วการเฮือนทางเลาะข้างก้องสิเป็นเฮือนเปิดตารางคือเฮือนอูสมัยแต่ก่อนแหละเนาะ
อืม แมน แมน แมนแมน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้อูก็ปรับแต่งเข้ามาแล้วเป็นเฮือนครึ่งไม้ครึ่งก่อแต่เดี๋ยวนี้
อืม
ยังยึดถือได้อยู่บางหลังก็ยังยึดถือได้อยู่ว่าเป็นเฮือนที่เป็นไม้แล้วก็
แมน
มีทั้งเฮือนเป็นไม้แล้วก็เป็นเฮือนเป็นก่อสลับเป็นเครื่องก่อเครื่องไม้
คนที่อยู่ในหมู่บ้านนี่ค่ะนะส่วนหลายค่ะนะจะอพยพมาแต่ทางแขวงเวียงจันทน์พู้นนะทุกคน ทางบ้านแม่ตู้อู้พู้นแหละทางนั้นพู้นแหละเขาเจ้าเป็นคนถิ่นเก่าแม่ตู้แต่ก่อนก็เคยอยู่หมู่บ้านนี่เนาะทุกคน เป็นเขตแบบคล้ายๆแบบ จุ่มแบบคนไทยบ้านเดียวกันแต่ว่าแม่ตู้มันจะย้ายขึ้นไปอยู่ทางเทิงพุ่นคืออยู่ทางล้องชานพุ่นแต่ว่าบางคนเพิ่นก็ยังอยู่ทางนี้อยู่สินะ ว้าว บุทุกคนเบิ้งควายลอยน้ำ นี่ ตัวจะไปลอยแข้งมึงดูตัวไผชนะ
บ่ไหวค่อย
บ่ไหวเจ้าอ่ะ ป้าตัวกันเห็นอยู่อันกลางน้ำเลิกๆอันนั้นนี่คิดว่าเป็นตรงเงือกอะตัวเนาะ
กับแอร์ขนาด อย่างมันก็เปิดบ่ได้ตอนนี้
นี่ คน อ้าวเลี้ยวเบิ่งหน้าอีกมันสิว่ามาถ่ายกูทำไม นี่ ป้าลอยน้ำเก่งแท้ ว้าว <laughs> เอาตัวน้อยๆกับหูลอยเนาะ
หูลอยแล้วดอกเก่งกว่าเจ้าอีกหั่นน่ะ เจ้าใหญ่บ่ใหญ่ยังบ่ฮู้ลอยจักเทื่อ
อันนั้นเนาะตัวควายใหญ่กว่าควายก็
ควายมันใหญ่กว่าอยู่แต่อายุมันน้อยกว่าเจ้า
ป้าบ่คุณ เจ้าก็สิจริงจังเด้อกระดักกระดอกก็เฮ้อเฮ้อ
<laughs>
เอ๊
เบิ่งควายสองตัวนี่ปานควายฝาแฝดเบิ่งแม่
เนาะคือกันเป๊ะเลยเนาะ
มึงหน้าคือกันเลย
เออ ป้า
แต่มันสะอาดเลยเบิ่งแม่
เนาะ ทุกคนเขตนี้นะเหมาะแก่การเลี้ยงควายที่สุด เพราะว่าอย่างควายมันมักอาบน้ำ
มักขนาดเลยควายเบิ่งทางควายน้อยควายบ่ได้ตื้นๆเลยนี่ควายน้อยมันก็
เออ
ลอยได้นี่นะ
คน
พูดน่ะเบิ่งมันฟูม
เออ
มันดำหมดหัวเลยนะ
ดำหมดหัวเลย เดี๋ยวเบื้องหน้าคือเครียดคือเคียนไว้ตัวเบื้องหน้าคือเครียดนี่แหละว่าไงเออเอี่ยวก่อน
เบิ่งหน้ามันคิดว่าเจ้าเป็น
<laughs> คิดว่าอย่าง
เอื้อยมัน
สร้างว่า
เมื่อมันดำอีกละ
เออดำอีกแล้วโอ้ไง ตัวเบิ้ง
โอ้จะเป็นบ้านนอกนะบ่เคยเห็นควายดำน้ำเนาะ
ตัว เบิ้งไหมขันท้าแบบเบิ้งอยู่พูนคือว่าไม่ตัวอย่างวะไม่ตัวอย่างวะเสียนะมันดำไม่เห็นแต่แบบเงาเงา แหมขึ้นมากินน้ำแล้วเออขึ้นมากินหญ้าแล้ว
โอ้โหแต่เตี้ยเออ
โอ้ยเว้ากับบ่ถึก นี่ อันนี้ก็เป็นเรือแล้วก็เป็น เป็นเรือจักรเนาะ เป็นจักรเพิ่นสิเอาไว้นี่นี่ พุ่นก็สิมีเรืออยู่พูนตุ้ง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  นี่ บ่อนนี้แม่นอู้เคยมา อัน ขี่เรือไปพูนเนาะไปพูนไปกับหมู่คนที่ซื้อเพชรเนาะเดี๋ยวมื้อนี้อู้บ่เห็นเพชรอยู่เฮือนน่าจะยังบ่ทันมาแต่เวียกเนาะเพราะว่าเพชรทันเฮ็ดเวียกประจำตอนอู้เคยขี่เรืออันนี้แหละพูนตัวค่อยขี่กับหมู่ค่อยข้ามไปว่าพูนน่ะเกาะตัวนั้นพูนแหละพูนไก่แท้ไก่มาเบิ่งคือมอๆขี่บ่ก็โดนเสือสิไปฮอด
โดนมาได้เกาะ
โดนประมาณ <laughs> อยู่ประมาณ20 นาทีพุ่นแหละการขี่เรือ20 นาทีดนได้ ฮอดบ่วะ 20 นาทีฮอดได้เพราะว่าตอนช่วงมาหั่นน่ะมันเป็นช่วงอันพายุ
โดน
เข้าแล้วน้ำมันเป็นคลื่นแบบนี้นะ เตียวตัวเบิ่งเขาเจ้าหัวอู้เอาแท้ว่าจับเรือยานตกว่าซั่น มีแต่คนเป็นตายักหัว อันนี้เพิ่นเอิ้นภูหงเป็นบ่เนาะเพิ่นว่าเมื่อกี้เนาะนี่ภู
บ่จือแล้ว
อันนี้เพิ่นว่าภูหง
แต่ว่ามันน่าจะขึ้นไปแล้วมันน่าจะงามเลยทุกคนเนาะเนื่องจากว่ามันเป็นหน้าผานะ
งาม แม่น
แถวนั้นมันเป็นหน้าผาเราสามารถไปถ่ายรูปอย่างได้ปกติ
แม่น
แล้ววิธีทางขึ้นก็อาจสิค่อยๆขึ้นไปตามสันภูแหละ
แม่น
ค่อยน่าจะค่อยๆเลียบแคมเมืองนั้นไป
แม่น
เนื่องจากว่าบ่นี้มันแบบซื่อทักแล้วปีนขึ้นบ่ได้
อืม
ต้องค่อยๆย่างขึ้นแก่นั้น ก็อาจสิได้อยู่แต่ว่าโอกาสที่ไปก็ค่อนข้างว่ายากเนื่องจากว่า
อืม
คนก็ยังบ่เคยเข้าไปเทื่อบ่มีคนรู้จักเทื่อมันก็บ่มีเส้นทางเข้าไปหาเทื่อ
อืม
คันเราสิไปอีหลีเราต้องมีโดรนในการไปแบบมือใหม่ๆแนวนี้
โดรนนำทาง
เวลาเราหาทางแล้วมันตันอีหลีนะเราสิใช้โดรนแล้วก็บินขึ้นไปว่า
อืม ใช้โดรนบินซอกเบิ่ง
แล้วเส้นทางที่เราจะต้องไปมันควรสิไปเส้นทางใดจึงสิดีและจึงสิเหมาะแล้วก็มันน่าจะไปฮอดได้อยู่
อืม แม่น แม่น <laughs> ประมาณนั้น อ๋ออ่ะ
โอกาสหน้าเนาะ
แม่น
ภูผาใดภูผาด่างภูหัวช้าง
เป็นไปได้บ่
แล้วภูใดยามใดเราสิได้ไป
เออนั่นแหละนั่นคือปัญหา ไป
เดี๋ยวนี้น่ะ เริ่มเจ็บรู้สึกว่าเริ่มเจ็บคอน่ะนอนแล้ว <laughs> บางทีผ้าห่มมันพอเราปกหัวแล้วเราเอาออก หมวกน่ะบ่ได้ใส่เบิดคืนมื้อวานนี้บ่ได้ใส่แบบกำลังตัดคลิปแล้วก็ปลดออกก่อน เวลานอนล่ะบ่ได้เอาผ้าห่มปกหัวบัดนี้ตื่นเช้ามารู้สึกว่าโอ้ยอาการรู้สึกสิเป็นไข้สิเจ็บคอเลย
โอแอโอแอ
<coughs> เดี๋ยวนี้มันขี่รถมาแล้วมันตากลมมาน่ะเนื่องจากขี่รถมาไกลแล้วมันอากาศมันก็ค่อนข้างว่าเย็นเติบ
อืม
แล้วจักหน่อยก็พวกเขาก็สิพากันกลับละเพราะว่า
แม่น
คันแดดมันมืดนี่ 100% เลย
หนาว
สั่นตายเลยมีแต่เสื้อตัวนี้ตัวเดียวนี่บ่อยู่
นี่อันนี้อู้ก็มีเสื้อตัวเดียวกันไปเมื่อบัดนี้นะไป
ไป แล้วก็ข้อยเป็นคนขับจะต้องเอาเสื้อเจ้ามาให้ข้อยใส่
โอ้ผีบ้าวะข่อยก็หนาวไอ้เนาะ <laughs> ไป
ไปกลับ
นี่เฮามาฮอดจุดเก่าจุดเดิมอะเนาะอันนี้เขาจะเอิ้น ขัวน้ำตู้หรือว่าขัวน้ำมุ่งเนาะแม่นบ่วะ
โอ้หมู่ที่ตกนี่แล้วนี่
<laughs> ตอนมาก็สิตกตอนไปก็สิตก
เบิ่งดูนี่นะเบิ่งแต่กล้อง
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวค่อยลง
บ่ลง
บ่ลงว่ะ
ลงไปหยัง แล้ว
เดี๋ยวขึ้นไปภูนจักหน่อยเบิ่ง หมู่บ้านนี้ มีอยู่100ปลายหลังคาเฮือนเนาะตามที่อูไปเก็บสถิติมาเมื่อปี2 ปีที่แล้ว
สวัสดีข้อมูล
ตอนนี้อูกับต้วยกะได้เดินทางกับล้องชานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ก็อู้ก็เอาบรรยากาศของ516มาฝากทุกคนซึ่ง516ก็เป็นชุมชนน้อยๆแห่งหนึ่งเนาะที่ขึ้นกับเมืองล้องชานที่มีอ่างน้ำงื่มอ้อมรอบไปด้วยอ่างน้ำงื่มเนาะแล้วก็มี ภูผาไดภูผาด่างแล้วก็ภูหัวช้างที่อยู่ทางฟากน้ำเบื้องนั้นของอ่างน้ำงื่มเนาะก็เชิญชวนทุกคนเนาะถ้าไผได้ไปได้มาเมืองล้องชานก็อย่าลืมมาแว่516เด้อทุกคน อู้แน่อู้ฟันธงเลยว่าถ้ามาแล้วจะบ่ผิดหวังด้วยความสวยสดงดงามดังภาพที่อู้เอามาให้ทุกคนเบิ่งนี้เนาะ กะถ้าไผได้ไปได้มาเมืองล้องชานก็อย่าลืมมาแวะ516เด้อทุกคนเด้อมาถ่ายรูปลง Facebook ให้ชาวโลกได้รู้ว่าประเทศลาวเฮาหรือว่าเมืองล้องชานแขวงไชสมบูรณ์เฮาก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวงามๆแบบนี้ให้คนได้เข้ามาลิ้นเข้ามาชมเนาะกะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้อูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อกะคลิปวิดีโอนี้ก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะพร้อมภาพบรรยากาศงามๆของอ่างนางเงิมนี่เนาะกะลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อบ๊ายบาย